สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามช่องทิปมันนี่ด้วยนะคะ ในวันนี้นะคะทิปจะมาแนะนำวิธีในการสมัครแพ็กเกจ Disney Plus Hotstar ซึ่งเป็นแพ็กเกจรายเดือนในราคาพิเศษเฉพาะลูกค้า เอ ไอ เอส เท่านั้นนะคะ และแพ็กเกจ Disney นี้นะคะ จะมีราคา เก้าสิบเก้า บาทต่อครั้งต่อ สามสิบ วัน เราไปดูเงื่อนไขในการสมัครแพ็กเกจนี้กันเลยค่ะซิมที่สามารถสมัครแพ็กเกจนี้ได้นะคะ สมัครได้ทั้งซิมเก่าและก็ซิมใหม่ และก็ยังสมัครได้ทั้งสองระบบเลยนะคะ ทั้งลูกค้าที่ใช้ซิมระบบรายเดือน และก็ลูกค้าที่ใช้ซิมระบบเติมเงินด้วยนะคะ ใช้ซิมได้ทั้งสองระบบเลยนะคะ เงื่อนไขต่อมานะคะ สมัครได้ตั้งแต่วันนี้นะคะ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เท่านั้นนะคะต่อมารายละเอียดของแพ็กเกจนี้นะคะ จะมีทั้งหมด สิบ ข้อด้วยกันนะคะ มีดังนี้เลย รายละเอียดที่หนึ่งนะคะ เราจะได้ชมภาพยนตร์และเรื่องราวสุดเด่น ทั้งจากดิสนีย์ พิกซ่า มาเวล Star Wars National Geographic รวมถึงภาพยนตร์และก็ซีรีส์ชื่อดัง ทั้งจากทางเอเชียและก็ไทยด้วยนะคะ รายละเอียดที่สองนะคะ รับชมความคมชัดสูงสุดได้ที่ระดับ เอช ดี เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะคะ รายละเอียดที่สามนะคะ รับฟังเสียงด้วยระบบคุณภาพเสียงสูงสุดที่ระบบเสียงสเตอริโอ รายละเอียดที่สี่นะคะ รับชมได้บนอุปกรณ์ทั้งทางมือถือและก็แท็บเล็ตนะคะ รายละเอียดที่ห้านะคะ และรับชมภาพยนตร์สูงสุดได้หนึ่งอุปกรณ์เท่านั้นนะคะ รายละเอียดที่หกนะคะ วิธีในการรับชมนะคะมีสองวิธีดังนี้เลย หนึ่งนะคะ รับชมผ่านแอปพลิเคชันแอป Disney Plus Hotstar ได้ทั้งสองระบบนะคะ ทั้งระบบ iOS และก็ Android วิธีที่สองนะคะ ก็คือรับชมผ่านทางเว็บไซต์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดิสนีย์พลัสฮอตสตาร์ ดอท คอม ต่อมารายละเอียดที่เจ็ดนะคะ เป็นวิธีในการใช้งานแพ็กเกจ Disney นะคะ ก็ให้คุณผู้ชมนะคะ เข้าระบบโดยการล็อกอินเข้าไปด้วยหมายเลข เอ ไอ เอส ที่คุณผู้ชมได้สมัครแพ็กเกจไว้นะคะ ต่อมานะคะรายละเอียดที่แปด ค่าบริการรวมภาษีนะคะ จะอยู่ที่ เก้าสิบเก้า บาทต่อครั้งต่อ สามสิบ วัน และก็จะต่ออายุอัตโนมัติจนกว่าคุณผู้ชมจะยกเลิกแพ็กเกจเองนะคะ รายละเอียดที่เก้านะคะ ระยะเวลาในการใช้งานคือ สามสิบ วันนะคะ หรือ หนึ่ง เดือน รายละเอียดที่สิบนะคะ แพ็กเกจนี้นะคะ เป็นการสมัครแพ็กเกจเพียงครั้งเดียว แต่จะต่ออายุอัตโนมัติจนกว่าคุณผู้ชมจะยกเลิกแพ็กเกจเองนะคะ ต่อมาวิธีในการสมัครนะคะ สมัครกดดอกจันสามหกห้า ดอกจันสอง สี่เหลี่ยม แล้วก็โทรออกนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ